วันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย นายบรรจบ จันทรัตน์ รองอธิบดีกรมการปกครอง เข้ากราบสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ และพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสการเข้ารับตำแหน่งรองอธิบดีกรมการปกครอง ฝ่ายการทะเบียนและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีนายพิธาสวงจันทร์ฉายฉัตร ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานทะเบียน ผู้อำนวยการส่วน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง ได้ร่วมแสดงความยินดี นายบรรจบ จันทรัตน์ รองอธิบดีกรมการปกครอง ได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานแก่ราชการสำนักบริหารการทะเบียนดังนี้ หนึ่ง การปรับทัศนคติในการทำงานให้บริการประชาชน ส่วนระบบการทำงานนั้นดีอยู่แล้ว สอง งานที่ทำได้หรือไม่ได้ติดขัดประเด็นใดให้ตอบผู้ร้องผู้ขออย่าเก็บเรื่องไว้ สาม สำนักบริหารการทะเบียนต้องปรับการทำงานเพื่อรองรับการกระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่น สี่ ศึกษาและเรียนรู้งานในหลายๆด้าน นอกเหนือจากงานในตำแหน่งหน้าที่ของตนเอง ทั้งนี้ ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้าง สำนักบริหารการทะเบียน พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของทางราชการ ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการให้บริการประชาชนต่อไป